ถึงแล้ว นี่แหละบ้านเขา
โอเค
มันก็อาจจะรกๆหน่อยนะ
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
พอดีอยู่บ้านคนเดียวอ่ะ พ่อแม่ก็เสียไปแล้ว มันก็เลยไม่มีคนคอยดูแลเท่าไหร่อ่ะ
เรามาช่วยกันทำความสะอาดดีไหม
ก็ดีนะทำความสะอาดกันเถอะ ขอโทษนะพอดีไม่ค่อยได้อยู่อ่ะ
เขาก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ เหมือนบ้านร้างเลยอะแต่ไม่เป็นไรนะ ถ้าเราช่วยกันอีกสักนิดนึงเนี่ย เดี๋ยวมันก็คงจะสะอาดขึ้นแบบทันตาเลยล่ะ ตรงนี้จะว่าไปห้องนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะไนท์ เฮ้ยเอาซะเหนื่อยเลยแฮะ
โอ้ สะอาดขึ้นมากๆเลยอ่ะ ไคเลอร์เหมาะที่จะเป็นแม่ศรีเรือนที่สุดละ
ของมันแน่อยู่แล้ว
นี่ ไคเลอร์ เขามีอะไรจะถามอ่ะ
ว่ายังไงหรอ
คือว่า เธอรู้สึกยังไงหรอที่ ฟูงูจากเราไปอ่ะ
จะให้รู้สึกยังไงล่ะ ฉันก็เสียใจนะสิ ฟูงุก็เพื่อนฉันนะ
เธอว่า คนที่ทำให้ฟูงูต้องตายมันเป็นใครหรอ
ทำไม จู่ๆถึงถามแบบนี้ล่ะ
เธอว่าเรา จะไปสู้กับมันได้ไหม
เธอบ้าไปแล้วเหรอ
เราไปหาพวกมันดีไหม
เขาว่า เราให้พวกครูจัดการกันเถอะ เราสู้พวกมันไม่ได้หรอก
รู้ได้ไง เราเคยลองแล้วเหรอ
เธอไม่ได้ยินที่เขาบอกเหรอ ขนาดตัวอาจารย์เองก็ยังเกือบจะไม่ไหวเลย
ก็ไม่แน่ เราอาจจะไหวก็ได้นี่
เธอหยุดคิดเรื่องนี้เถอะ
ทำไมเหรอไคเลอร์ เธอไม่มั่นใจในตัวเขาเหรอ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่มั่นใจ เขาแค่ประเมินสถานการณ์แล้ว มันไม่ไหวหรอก
แล้วทำไมเธอคิดว่าไม่ไหวอะอะไรทำให้เธอคิดแบบนั้นอะ
นี่ก็บอกไปแล้วไงที่ครูเขาบอกว่าเขาเองก็แทบจะไม่ไหว เราจะเอาอะไรไปสู้ล่ะไนท์
มันก็อาจจะไม่ขนาดนั้นก็ได้นี่
เธอมันเข้าใจอะไรยากนักหนา ไม่ห่วงตัวเองหรือยังไง ถ้าไม่ห่วงตัวเองก็ช่วยทำให้ความเป็นห่วงเขามีความหมายทีเถอะ
เธอเป็นห่วงเขาได้เหรอ
ฮะ ทำไมเขาจะไม่ห่วงล่ะ เธอก็เป็นแฟนเขานะ
ขนาดเธอเองยังไม่มั่นใจในตัวเขาเลย
เขาไม่ได้พูดเลยไนท์คิดไปเอง
แล้วทำไมเธอไม่ให้เขาไปล่ะ
ที่เขาพูดแบบนี้ก็เพราะไม่อยากให้เธอเป็นอะไรไง
เนี่ยไม่มั่นใจในตัวเขาละ
ไนท์มีเหตุผลหน่อย โตแล้ว
เขามีตลอดเว้ยไม่ต้องมาพูดหรอก
จู่ๆเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
ไม่ต้องมารู้ทุกเรื่องของเขาหรอกเว้ย
ต้องมาทะเลาะกันเพราะเรื่องแบบนี้เนี่ยนะ เฮ้ย อยากจะบ้าตาย ไหนจะเรื่องอื่นๆอีกไหน เธอนี่ไม่มีความรับผิดชอบเลย
อย่าโยงเป็นเรื่องอื่นได้ปะ
แล้วมันไม่เกี่ยวกันยังไง นี่บ้านเรา เรื่องทั้งหมดก็เป็นของเรา
บ้านเขา
อะไรนะ
นี่บ้านเขา ไม่ใช่บ้านเธอ
อ๋อ อืม ก็จริง เขาก็เป็นแค่คนนอกที่เข้ามานี่เนาะ
ก็ใช่
อืม เข้าใจละ ไปไหน
ไปไหนก็ได้
อืม แคโร
ว่าไงไคเลอร์
อยู่บ้านไหม
ไคเลอร์เป็นอะไรหรือเปล่า
เราไปอยู่กับแกได้ไหม
อ้าวแล้วไหนไปไหนอะ
ออกไปไหนไม่รู้แล้ว แกช่วยมารับเราหน่อยได้ไหม
ถ้าไปรับคงไม่ได้อะไคเลอร์ แกพอจะนั่งรถสาธารณะมาได้ไหมอะ
ได้ เราจะไปหาแก
โอเคใจเย็นๆเราค่อยๆมานะ เราเป็นห่วง
เฮ้ย ก็ไม่เคยจะเข้าใจกันหรอกว่ะ เฮ้ย แต่พอ ห่างกันแบบนี้แล้ว คิดถึงไคเลอร์จังเลย จะร้องไห้ไหมนะ แต่เรื่องนี้เราก็ไม่ผิด เราก็แค่เป็นห่วง เราไม่ผิดจริงๆนะเว้ย หรือเปล่านะ นี่เราพูดแรงเกินไปหรือเปล่าวะ ซื้อขนมไปง้อดีกว่าวะ โอ้ยจะเป็นยังไงบ้างวะเนี่ย ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ เป็นอะไรกับคุณไคเลอร์เหรอครับ
เป็นแฟนครับ
รีบมาที่โรงพยาบาลด่วนเลยครับ
มีอะไรหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นครับ
คุณไคเลอร์ถูกรถชนนะครับ
ฮะ
ตอนนี้คนไข้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ แต่ยังคงต้องรักษาตัวอยู่ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว งั้นหมอขอตัวก่อนนะครับ
อย่าเป็นอะไรไปเลยนะที่รัก เขาขอโทษ ถ้าออกมาสัญญาจะกอดให้แน่นเลย อย่าทิ้งเขาไปนะ ให้เขาได้ขอโทษก่อนนะ ขอให้ปลอดภัยนะไคเลอร์ เขารักเธอนะ